ง่ายมากครับง่ายมาก เราก็แจ้งความเลยครับ แจ้งความอะไร ลักทรัพย์ได้ไหม ลักทรัพย์ลักทรัพย์ลักทรัพย์ขณะที่เราอยู่ด้วยเราเป็นผู้ครอบครองแล้วเขาเอาไปต่อหน้ามันก็เรียกลักทรัพย์ไม่ได้ เอ่อแล้วถ้าเกิดว่าอ่าวิ่งราวทรัพย์ ฉกฉวยเอาซึ่งหน้า เออก็ได้อยู่นะ ก็ฉกฉวยเอาซึ่งหน้าเลยเอารถแล้วเอาเอาเราไปซึ่งหน้าเลยเนี่ยเราเท่าไรก็ไม่ยอมเนี่ย มันก็ต้อง วิ่งราวทรัพย์เนอะใช่ป่ะ ถ้าเราอยู่ขณะตอนนั้นที่เขาเอาไป อ่าวิ่งราวทรัพย์ ถ้ามันยังรุนแรงเกินไปอาจจะเป็นยักยอกทรัพย์เบียดบังเอาทรัพย์เราไป ก็มีสองมาตราครับได้อยู่คือยักยอกทรัพย์กับวิ่งราวทรัพย์ที่มันพอจะเข้า ประเด็นที่เราจะแจ้งความได้ก็ไปดูเออเขาเรียกนะ ก็ต้องไปดูเออเออเขาเรียกอะไรนะเออพฤติกรรม ต้องไปดูพฤติกรรมดูว่าเอ้ย ขณะเขาทำมันเป็นยังไง เขาฉกฉวยซึ่งหน้าถึงว่าก็ขึ้นรถรถเอาไปเลยต่อหน้าเราเลย เราห้ามอย่างไรก็ไม่ห้ามนั่นก็วิ่งราวทรัพย์แต่เราไม่ได้อยู่ เราไม่ได้อยู่แต่เขา เออเอาทรัพย์เราไปขณะที่เอ่อคนอื่นครอบครองรถไม่ใช่เรา เขาก็ยักยอกทรัพย์เราไป มันก็ต้องดูพฤติกรรมแต่ละพฤติกรรมแต่เราสามารถแจ้งความได้ครับผมแจ้งความได้ แจ้งความได้เพราะอะไร แต่เราต้องไม่เซ็นอะไรนะครับไม่เซ็นเอกสารให้เขาไปนะ บางคนเซ็นเอกสารถึงเขาจะไปลงบันทึกประจำวันเรื่องของเขา